Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like.
นี่นะรถมาลูก
I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you.
เดี๋ยวต้องออกไปธนาคารแล้วก็ไปส่งใบเพชรดีกรีให้ลูกค้าแมวก่อนนะคะ ก่อนอื่นมาธนาคารก่อนค่ะ เอ๊ะ มาถึงธนาคารเขาปิดพักเที่ยงพอดีค่ะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกันค่ะเนี่ย โอ้ย อุตส่าห์จะแบบว่ามาแลกเงินแบงค์พันให้ป้าป๋าไปจ่ายค่าที่จอดรถนะคะ มาที่ว่าการอำเภอค่ะ จะมาจ่ายภาษีนะคะ อำเภอที่นี่จะเก่าๆหน่อยนะคะ เขาแบบไม่ได้สร้างใหม่ไม่อะไรเลยค่ะ จ่ายภาษีเรียบร้อยค่ะ คือภาษีที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ มันแบบมีเยอะมากเลยค่ะ เดือนๆคือจ่ายเยอะจริงๆ ก็นอกเหนือจากภาษีรายได้ที่คนไทยแบบเอออาจจะรู้จักดีที่ว่าเราจะต้องจ่ายทุกปีใช่ไหมคะ อันนี้คือจ่ายปีละครั้งค่ะ ก็ไปยื่นตอนประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยค่ะ แล้วก็จ่ายก้อนเดียวก็จบไปเลยใช่ไหมคะ แต่มันมีภาษีนอกเหนือจากนั้นค่ะ ที่ต้องจ่ายสำหรับภาษีให้เมืองโดยเฉพาะนะคะ เป็นภาษีแบบที่ว่าเอามาพัฒนาเมืองของตัวเองค่ะ ใครอยู่เมืองไหนก็ต้องจ่ายภาษีของเดือนนั้นไปนะคะ เขาก็จะแบบว่ามีแบ่งให้จ่ายเป็นแบบเหมือนกับปีละสี่ครั้ง หรือว่าจะไปจ่ายก้อนเดียวเลยก็ได้ อันนี้ก็ ตัวนี้หนักค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างหนักเลย รองลงมาจากภาษีรายได้ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจ่ายปีนึงคือเยอะค่ะ อันนี้ก็คือการจ่ายแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้ค่ะ ซึ่งภาษีมันก็จะแพงขึ้นไปตามรายได้ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังมีภาษีบ้านอีกนะคะ ถ้าใครที่ซื้อบ้านนะคะ ทุกปีต้องเสียภาษีที่ดิน ภาษีสิ่งก่อสร้างคือบ้านเนี่ยค่ะ อันเนี้ยก็มันเหมือนกับว่าเราอะเช่าที่ดินเขาอยู่ค่ะ คิดง่ายๆ คือคือเสียค่าเช่าที่ดินไปต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อราคาที่ดินนะคะ แล้วก็เอ่อราคาสิ่งก่อสร้างอะไรก็ว่าไป แต่ละบ้านก็จะไม่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็มีภาษีรถยนต์ค่ะ ภาษีรถยนต์นี่ก็เสียทุกปีเหมือนกันนะคะ ปีละครั้งค่ะ คือสังเกตคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยเน้นมีรถยนต์มากนะคะ เพราะว่ามันต้องเสียภาษีทุกปีแล้วมันแพง ถ้าเป็นรถป้ายขาวก็คือรถที่ไม่ใช่รถรถเครถคันเล็กๆอะค่ะ ที่เป็นป้ายสีเหลืองอะค่ะ ภาษีนี่จะอยู่ปีหนึ่งอย่างเช่น ถ้าคันของมินอาจจะประมาณห้าหมื่นบาทห้าหมื่นเยนก็ประมาณหมื่นห้าพันบาทเงี้ยค่ะ คันใหญ่นั้นอาจจะประมาณแบบหมื่นแปดหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพันบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคันเล็กคันของป้าป่าค่ะ เป็นรถที่เขาเรียกว่ารถเล็กนะคะจำนวนแรงม้าเนี่ยมันน้อยหกร้อยหกสิบมันก็จะเสียค่าภาษีถูกที่สุดก็คือประมาณปีละ สองพัน กว่าบาทค่ะ เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่คนญี่ปุ่นน่ะ นิยมที่จะขับรถคันเล็กป้ายเหลืองค่ะ เพราะว่าภาษีต่อปีเนี่ยถูกมาก แล้วก็แบบหลายๆอย่างมันก็ถูกลงอะค่ะ พวกแบบเอ่อการดูแลรักษาหรืออะไรก็แบบเสียน้อยลงกว่ารถป้ายขาวนะคะ แล้วก็ยังมี อันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าภาษีไหมนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเงินที่สำหรับจ่ายเพื่อให้เป็นเงินบำนาญของเราในอนาคตอะค่ะ เรียกว่าเนนคินนะคะ อ่ะเรียกว่าภาษีบำนาญก็ได้ค่ะ จะได้คิดง่ายๆ อันนี้คือมันเป็นกฎหมายเลยนะคะว่าทุกคนจะต้องจ่ายเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วทีเนี้ยจ่ายทุกเดือนมันจะกำหนดไว้เลยนะคะว่าเดือนละเออประมาณ ห้าพัน บาทค่ะ อันนี้คิดตัวเลขกลมๆนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดใครที่ทำงานบริษัท แล้วบริษัทเขามีแบบหักเพิ่ม หรือว่ามีสมทบทุนช่วย คนที่ทำงานที่บริษัทเขามีสวัสดิการอะไรพวกนี้ค่ะ เวลาที่เกษียณไป จะได้เงินเยอะกว่าคนที่จ่ายเงินบำนาญให้แก่รัฐอย่างเดียวนะคะ อย่างบ้านบีเนี่ยก็คือเหมือนทำงานบริษัทกันเองเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ได้ไม่ได้ก็จะจ่ายแค่ของรัฐอย่างเดียวนะคะ และป้าป่าเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ได้แบบมีเสริมอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นบำนาญป้าป่าเขาก็จะไม่ได้เยอะนะคะ เพราะนั้นเราต้องหาทางทำงานอย่างอื่นไปด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆแค่บำนาญแค่นี้มันอาจจะไม่พอใช้อะค่ะ แล้วก็มีที่ต้องจ่ายทุกเดือนอีกอันนึงนะคะ ไม่เรียกว่าภาษีแต่เรียกว่าประกันสุขภาพค่ะ ประกันสุขภาพก็มีหลายชนิดนะคะ ก็มีทั้งของที่เป็นของของประเทศ หรือของที่บริษัทเขาจัดให้เอ่อพนักงานเขาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องจ่าย เอ่อเขาเรียกว่าประกันสุขภาพ ถ้าเราไม่จ่ายเวลาเราไปหาหมอเราจ่ายเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถ้าเรามีประกันสุขภาพเราจะจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเราไม่เป็นอะไรเลย ก็เท่ากับว่าเงินนั้นก็จ่ายไปฟรีๆทุกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแบบเออจะไปหาหมอฟันหรือว่าแบบเจ็บอะไรหน่อยก็ไปหาหมอได้เลยค่ะจะได้ใช้เงินประกันนะคะ แต่เวลาที่คลอดลูกอะค่ะ อันนี้ก็คือได้เงินประกันคืนมา จะได้คลอดลูกเนี่ยอย่างเมืองที่มีอยู่เนี่ย เวลาคลอดลูกหนึ่งคน ประกันสุขภาพก็จะจ่ายให้ประมาณ สี่แสนกว่าเยนค่ะ ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณแสนกว่าบาทนะคะ แสนแสนสองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่ได้มาก็ได้ ได้มาก็ไปจ่ายค่าคลอดนั่นแหละค่ะ คลอดโรงพยาบาลรัฐบาลนี่ก็ประมาณ สี่แสนกว่าเยนก็ประมาณพอดีกับที่ประกันให้มาเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีภาษีอื่นๆอีกนะคะ เช่นป้าป่าเนี่ยเขาทำเป็นบริษัทของเขาแบบเหมือนเขาว่าจะต้องเสียเงินทุกปีเป็นเกี่ยวกับบริษัทเขาเนี่ยค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ก็เพิ่งมาจ่ายเงินของป้าป่าเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่ามันคือภาษีอะไร เพราะมันมีเยอะมาก อย่างของบีเนี่ยที่เปิดเอ่อเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ ก็ต้องจ่ายภาษีที่เป็นเขาเรียกว่าภาษีเหมือนกับว่ายื่นคำขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณปีละไม่เกิน ห้าพัน บาทอะค่ะ อันนี้ อันนี้จะไม่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ความภาษีค่ะ เยอะเหลือเกิน แต่ละเดือนนี่แบบเหมือนกับว่าเราก็ต้องหาเงินแล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อมาจ่ายค่าภาษีเนี่ยแหละค่ะ แต่เราก็แบบไม่ไม่ซีเรียสนะคะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าที่เราจ่ายไปอ่ะ มันก็กลับมาเป็นความเจริญของเมืองเรา ความสะอาด ความสวยงาม ความสะดวกสบาย สวัสดิการต่างๆ เช่นแบบมีโคโรนาไงใช่ไหมคะ มีไวรัสโควิดเงี้ยเขาก็มีเงินช่วย ก็เหมือนกับว่าเงินภาษีที่เราจ่ายไปอะได้กลับคืนมา อย่างล่าสุดอยู่ๆก็มีเงินโอนเข้ามาสามแสนเยนค่ะ ประมาณเก้าหมื่นแสนบาทเนี่ยค่ะ ก็ไป เอ๊ะทำไมเงินมาจากไหน อ๋อ ที่แท้เป็นเงินช่วยสำหรับคนที่มีลูกนะคะ คนหนึ่งเนี่ยเขาให้แสนเยนค่ะ เป็นเกี่ยวกับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยแหละ คือไม่ได้อ่านไม่ได้อะไร เอกสารอะไรมาไม่ได้สังเกตนะคะ ไปมาเงินเข้าแล้วค่ะ เลยแบบ อุ๊ย ตายแล้วดีจังได้เงินเฉยเลย แล้วก็เขามีเงินให้เด็กด้วยนะคะ ใครที่มีลูกอะค่ะ แต่ละเดือนจะได้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนสำหรับเด็กเล็กนะคะ แล้วก็เด็กโตคนละหมื่นเยนค่ะ ก็ประมาณ ห้าพัน บาทถึง สามพัน บาทนะคะ บ้านเรานี่ก็จะได้เดือนหนึ่งประมาณหมื่นบาทค่ะ สำหรับเป็นค่าช่วยในการเลี้ยงดูเด็กนะคะ แล้วก็การเรียนก็ฟรีอีกนะคะ เด็กอนุบาลก็มีเงินช่วยค่าเทอม อนุบาลก็เท่ากับเรียนฟรีอะค่ะ สรุปก็คือเหมือนกับเราจ่ายภาษีไป แต่มันก็แบบ ก็โอเค เพราะว่าสิ่งที่เราได้กลับมามันเหมือนกับว่า มันก็โอเคกับสิ่งที่เราจ่ายไปค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเออจ่ายไปแล้วแบบบ้านเมืองยังเละเทะไม่สวย ถนนเน่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเออดูดีซ่อมตลอด แล้วก็สวัสดิการรัฐนี่ก็เยอะก็เลยโอเคค่ะ เราก็ทำงานจ่ายไปนะคะมาที่อีออนนะคะ เพราะว่าจะมาส่งไปรษณีย์ที่ตู้ไปรษณีย์หน้าอีออนเนี่ยค่ะ
Get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like.
มาแวะซื้อไอติมให้ป๊าป่านะคะ เพราะว่าไอติมเขาหมดแล้วค่ะ กินทุกวัน ก็จะซื้อแต่ยี่ห้อนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่าเอาแต่อันนี้มาก็พอเขาชอบที่สุดค่ะไอติมที่นี่คือแบบมีหลากชนิดมากเลยนะคะ กินกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ สำหรับคนชอบไอติมนี่คือโอ้โห สนุกเลือกเลยค่ะ อันนี้แบบรสนมข้นหวานนะคะ
Town, but there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die.
อืมอันนี้เป็นแอปเปิลพายค่ะ เดี๋ยวลองซื้ออันนี้ดูดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นไอติมมันหวานนะคะ รูปร่างหน้าตาทำเหมือนมันค่ะ และนี่ไอติมซุปข้าวโพดค่ะ เอ๊ะ อันนี้อาจจะชอบเพราะว่าชอบกินแบบไอติมวานิลาราดซุปข้าวโพด อันนี้เดี๋ยวลองซื้อก่อนค่ะ เอ ช่วงนี้ขนมเขาออกรสบ๊วยกันใหญ่เลยค่ะ นี่ก็บ๊วย อันนี้ก็บ๊วยนะคะเนี่ย ข้าวเกรียบกุ้งรสบ๊วย อันนี้ก็บ๊วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ซื้อซาชิมิเผื่อป้าป่าเขาเอาไปกินแก้มเบียร์นะคะ แล้วก็ซื้อข้าวหน้ามากุโระไปฝากนิคุกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปเป็นข้าวเที่ยงค่ะ คือคิดว่าจะซื้อแค่ไอติมนิดเดียวนะคะ เลยไม่เอารถเข็นเลยถือค่ะ กลายเป็นว่าโอ๊ยหนักมากค่ะ เต็มตะกร้าอีกแล้ว
Late nights and late nights don't get around, but there's something about you, something about you I like.
กลับมาที่ธนาคารนะคะ ธนาคารเขาเปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปแลกเงินให้ป้าป่าแล้วก็จะได้กลับบ้านกัน ได้มาเรียบร้อยค่ะ แบงค์พันค่าที่จอดรถของป้าป่า
หลังจากที่ออกไปทำธุระปะปังข้างนอกมานะคะ เพิ่งจะได้มาเริ่มทำงานค่ะ ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวบ่ายสามลีนาก็กลับมาบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็จะแบบมีเวลาทำงานช่วงเช้าน้อยนะคะ ก็ไปทำอีกทีนึงตอนที่ทุกคนนอนไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ค่อยมาทำกันต่อ คือวันๆมันแบบว่าทำงานไม่ค่อยทันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครส่งข้อความมาต้องบอกก่อนว่าตอบช้ามากค่ะ เพราะว่า เอ่อ มันไม่ทันค่ะ ตอบไม่ทัน ก็รอหน่อยนะคะ ตอบแน่นอนค่ะ แต่ช้าหน่อย
อาหารกลางวันนะคะ วันนี้กินข้าวข้าวหน้าซาชิมิค่ะ โดรานี่มาจองเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไปค่ะ อันนี้ก็จะตกกล่องหนึ่งประมาณตีง่ายๆเป็นเลขกลมๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็แบบได้เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะคุ้ม ข้าวกลางวันนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กินนะคะ จะกินเป็นพวกแบบขนมอะไรไป เพราะว่าแบบก็นั่งทำงานไปแต่พอดีวันนี้ไหนๆก็ได้ออกไปซื้อมาแล้ว ก็กินสักหน่อยค่ะ โชยุอันนี้ก็จะเป็นโชยุสำหรับกินกับปลาดิบโดยเฉพาะนะคะ
You. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get
อย่าเพิ่งไปนะรถมาหรอก มีรถมาอย่าเพิ่งไปรอแป๊บหนึ่งวันนี้เรียนเปียโนนะ อ่ะโอเคฝั่งนี้มีไหมไม่มีไปได้ค่ะ วันนี้หนูกลับมาเร็วมากเลย แล้วหนูจะไปไหนหรือเปล่า
え
ไปเล่นกับเพื่อนที่โคเอนหรือเปล่า
あ、全然友達なくて、後からね。
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนมาบ้านเนาะโอเค ลิคุ วันนี้เซนเซมานะ เดี๋ยวลิคุเรียนกับเซนเซ
Don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like. About
อันนี้ของลิคุทำใช่ไหมลูก เล่นยังไงอ่ะลองเล่นสิ เล่นอย่างนี้จริงเหรอ
そうだね。
<laughs> อืม
開けます。
อะไรอาเกมัสอะลูก
これ、これ開けます。
ฮะ
これ。
ชื่ออะไรอ่ะ
グミずれた。あ、
วันนี้เขามีขนมใหม่แล้วนะคะ
これ。あはは。
มีขนมมาประจำเลย
はい。変なストロー。グミちゃらグミちゃらグミドムと。オッケー。じゃあ、取ろう。オッケー。
อันนี้เป็นขนมแบบง่ายนะคะ เป็นอะไรอะเยลลี่อะลูกกุมิก็ต้องเยลลี่เนาะ อืมมันดูแบบแปลกๆเนาะทำไมมันไม่ละลายไม่อะไรอะลูก
うん。うん。うん。
I get too drunk and too scared and lie to you.
เอ้ยฝั่งเนี้ยน่ารักฝั่งไหนดูเป็นแบบนุ่มๆนะฟองๆ
なんでみんなはないの？
โอ้ยคิโนริคุสกุตะ
昨日は
นี่นะโมสกุตะよ前おととい
ママ、なんかリンスがある。
อืม
なんか、うん、こうやってやるの。
อืมทำยังไงอะลูกอ๋อ
ちぎれたもん。早っ。
เอ๊ะแล้วไงต่ออ่ะ
すぐちぎれた。食べる。
อืม
おいしい。
อร่อยเหรอโอ้โหอันนี้ซื้อมาถูกต้องเลยอืม
ちぎれた。もう混ぜていい？
แล้วแต่มั้งไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
ドゥルルルル。
น้อยๆไหมทำเล็กๆสิลูกเล็กๆ
ママ。塊。
โอ้ยอันนี้แบบไม่ตามที่เขาโฆษณาแล้วนะนี่ตามรูปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็คือดึงขึ้นมาก็จะได้ยาวๆแต่เราดึงไม่ยาวค่ะเป็นไงลูกอันเนี้ยมาม่าซื้อมาจะลองชิมซุปข้าวโพด
ポタージュでね、
แล้วเป็นไง
薄い。
<laughs> รสชาติจืดๆเหรออืม
うん、なんか、さつまいもみたいな感じ。
เป็นไงนะเหมือนวานิลาไหมไม่หรออืม
さつまいも？
หืม
I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
じゃあね。
Like about you, I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me.